สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่าน สวัสดี everyone กันด้วยนะครับผมพบกับผมเช่นเคยเช่นเดิมกับทีเด็ดสปอร์ตนะครับผมสำหรับคลิปนี้เราจะพามาในศึกชิงชนะเลิศในถ้วย เอฟ เอ คัพของเกาะอังกฤษกันนะครับผมเป็นศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ไปในตัวด้วยนะครับผมก็เป็นคู่ระหว่างปืนใหญ่อาร์เซนอลพบกับทางด้านของสิงห์บลูหรือ สิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับผมเรทราคาวันนี้ผมวางไปที่ทางฝั่งของเชลซีต่อปอปอนะครับแล้วก็คู่นี้จะแข่งขันกันไม่ดึกสักเท่าไหร่นะผมห้าทุ่มครึ่งท่านใดยังไม่นอนนะครับผมก็เลือกชมเลือกเชียร์กันที่คู่นี้แล้วกันนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นบิ๊กแมตช์ ก่อนที่จะแหม ห่างหายกันไปในช่วงจบฤดูกาลนะครับผม สำหรับความพร้อมของสองทีมนี้นะครับผมเรามาเริ่มกันที่ทางฝั่งของอาร์เซนอลกันก่อนนะครับผมทางฝั่งของมิเกล อาร์เตต้าวันนี้นะผมยังไม่สามารถใช้งานทางฝั่งของแบรนด์เลโน่นะผมคาลัมแชมเบอร์สปาโบมาลีสโกดานมุตตาฟี่แล้วก็เซดริกโซเลสนั่นเองนะผมทั้งหมดนั้นมีอาการบาดเจ็บเล่นงานไปทั้งหมดเลยนะครับผมวันนี้ก็ยังคงเป็นหน้าที่ของคู่กองหน้าอย่างอเล็กซองลากาเซตกับเปียร์เอมริกโอบาเมยองสองหัวหอกตัวคมตัวจบสกอร์ของทีมเหมือนเดิมนะครับผม ส่วนทางฝั่งของเชลซีแฟรงค์แลมพาร์ดวันนี้นะผมค่อนข้างพร้อมทีเดียวนะผมเพราะว่าจะไม่มีเพียงกองกลางตัวสำรองอย่างบิลลี่กิลมัวร์นะครับผมที่มีการบาดเจ็บเล่นงานไปนั่นเองนะผมส่วนทางฝั่งของที่เหลือที่จะลงมาล่าแชมป์วันนี้นั้นเรียกว่าเป็นชุดใหญ่ชุดเต็มแน่นอนนะผมไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของโอลิเวียชิลูเด็กเก่าของอาร์เซนอลด้วยนะผมเมสันเมาส์คริสเตียนพูลิสิตเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญที่กำลังทำผลงานแล้วก็ฟอร์มได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมทีเดียวนะผมแล้วก็คู่เซนเตอร์ยังเป็นหน้าที่ของเคิร์ตซูมากับอันโตนิโอลูดิเกอร์นะครับผม สำหรับสถิติ Head to Head ที่เคยเจอกันมาของทั้งสองทีมนี้ในห้านัดหลังสุดนะครับผมเป็นทางฝั่งเชลซีสามารถเอาชนะไปได้สามครั้งนะผมอาร์เซนอลชนะหนึ่งครั้งแล้วก็เสมอกันหนึ่งครั้งนั่นเองนะผมโดยการเสมอกันหนึ่งครั้งนั้นก็เป็นนัดล่าสุดนะผมในเดือนมกราคมที่ผ่านมานี่เองนะครับเสมอกันที่บ้านของเชลซีสองประตูต่อสองนะครับผม ส่วนทางฝั่งของฟอร์มห้านัดหลังสุดในรายการนี้นะผมทางฝั่งของอาร์เซนอลก็ชนะรวดรวดห้านัดเลยนะผมแล้วก็เชลซี เช่นเดียวกันนะผมชนะรวดห้านัดฟอร์มไม่ต่างกันเลยนะครับผม แต่ว่าวันนี้นะครับผมทางฝั่งของเชลซีนั้นจะดูเป็นต่อดูคมกว่าเล็กน้อยด้วยขุมกำลังหลักที่ค่อนข้างพร้อมมากกว่าทีเดียวนะครับผมแล้วก็ทางฝั่งของเชลซีตอนนี้ต้องบอกว่าช่วงก่อนจบฤดูกาลทำผลงานได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมทีเดียวนะครับผมแล้วก็ กว่าจะเข้ารอบมานี่ก็ไปผ่านทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เรียกได้ว่าฟอร์มกำลังยอดเยี่ยมฟอร์มกำลังเข้าฝักอยู่อีกหนึ่งทีมยักษ์ใหญ่ด้วยนะครับผมทำให้มองแล้ววันนี้เชลซีน่าจะผ่านอาร์เซนอลโดยที่ไม่ต้องต่อเวลา ไปได้อย่างไม่น่าจะยากเย็นสักเท่าไหร่นะครับผมยังไงทางฝั่งของฟอร์มตัวผู้เล่นนะครับผมคริสเตียนพูลิสิตนั้นอันตรายมากๆจริงๆสำหรับชั่วโมงนี้นะผมก็ต้องฝากไว้ที่เชลซีในศึก เอฟ เอ คัพรอบชิงชนะเลิศแบบนี้ในเรทราคาต่อปอปอนะครับผมก่อนจากกันไปสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมเว็บไซต์ดีๆอย่าง mm88sport dot com นะผมเว็บที่เป็น ช่องทางการเข้าเสี่ยงโชคเสี่ยงทายของทุกท่านนะผมท่านใดชอบเรื่องราวสนุกตื่นเต้นเร้าใจในเกมกีฬารูปแบบต่างๆก็ mm88sport ดอท คอม มีครบทุกรูปแบบเลยนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งเว็บไซต์ที่มาแรงไม่แพ้กันนั่นคือ tededsport ดอท คอม นะผมท่านใดต้องการทราบข่าวสารในแวดวงกีฬาฟุตบอลนะครับผมทีเด็ดบอลเดี่ยวทีเด็ดบอลสเต็ปวิเคราะห์ฟุตบอลให้อ่านกันแบบยาวๆหรือความต้องการอันดับหนึ่งเลยนั่นคือการดูบอลสดออนไลน์แบบ Full เอช ดี ในทุกคู่ทุกลีกนะผมต้องเว็บไซต์ tededsport ดอท คอม เท่านั้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมทีเด็ดสปอร์ตขอตัวลาทุกท่านไปก่อนพบผมได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ